อ่ะเปิดตัวแบบเหล่ท่อรอที่ โอ้โห กลับมาใส่ชุดเดิมและคิดถึงคิดถึงชุดนี้นะฮะอ่ะวันนี้เราก็กลับมากับ map Skibidi Toilet Battle Boom กับการอัปเดตเทศกาลคริสต์มาสซึ่งในเทศกาลนี้นะครับเป็นอัปเดตใหญ่เลยแจกตัวละครฟรีด้วย มีอาวุธใหม่ๆนะครับมีโค้ดใหม่แต่ว่ามีบั๊กที่เยอะพอสมควร ก็เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเรามาเริ่มจากการกรอกโค้ดก่อน สำหรับโค้ดแรกจะเป็น Happy Christmas เอ๊ะ สะกดถูกหรือเปล่าวะ มันต้องมี H ดิ อ่ะ Happy Christmas นะครับ ต่อไปโค้ดที่ สอง จะเป็นโค้ดสำหรับ partner ที่มาแจกคนดู หก M U V I H นะครับ อันนี้ก็จะได้ หนึ่งพัน diamond รวม สอง โค้ดก็เป็น สี่พัน เนาะ ทีนี้เรามาเริ่มดูจากกิจกรรมกันก่อนดีกว่า กิจกรรมนะครับ อย่างแรกเนี่ยจะมีในส่วนของตัวที่เราไปตี ก็จะเหมือนไอ้ตรงกิจกรรมฮาโลวีนเลย แล้วก็จะมีเวลา reset คอยบอกนะครับว่าเหลือกี่นาที แล้วก็จะมีกิจกรรมตรง Christmas Gift นะครับ อันนี้ login แค่ สี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นนะครับทำการสุ่มแจกตัวละครสีรุ้งฟรีหนึ่งตัวละครเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆ กิจกรรมที่ สาม ก็จะเป็นเอากล่องของขวัญไปแลกตัวละคร แลกพวกเศษ แลกอาวุธ แลกเพชร แลกเงินอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คืออันเดียวกับเทศกาลฮาโลวีนเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นเอา Robux มาซื้อกล่องของขวัญนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นเลย นอกจากนี้ยังมี Christmas Game Pass ด้วยนะครับ ที่มีการปลดล็อกไอเทมเนี่ย จะมีให้เราฟาร์มถึงเลเวล ยี่สิบห้า เลยนะครับ หลัง ยี่สิบห้า จะได้เงินแทน แต่ถ้าใครเติมจะได้เป็นกล่องของขวัญด้วยนะครับ โดยที่ quest จะมี สี่ อันนะครับ กำจัด toilet พันห้าร้อย ตัว ตีของขวัญ สามสิบ อัน สุ่ม summon แปด ตัว แล้วก็ login สามสิบ นาทีนะครับ สี่ quest ง่ายๆเลย ใช้เวลาจริงๆประมาณไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว ในส่วนของพื้นที่กิจกรรมนะครับ เราสามารถกด teleport มาตรงนี้ แล้วก็นั่งนี่ได้เลย เขาเรียกว่าอะไรนะเรนเดียร์ นี่ขึ้นไป อู้ น่ารักจัง คือถ้าใครคิดไม่ออกนะครับ ตัวกิจกรรมเนี่ยมันเหมือนฮาโลวีนเป๊ะๆหลักๆ คือเรามาตีกล่องของขวัญตรงนี้ แล้วก็เก็บสะสมแต้มไปแลกตัวพวกเศษต่างๆอะเนาะทำไมชื่อเฮียเขาดูเท่จังเลย คนจีนแน่นอนใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา test ด้วย คือพี่ได้อาวุธจากตัวกิจกรรมมาคืออันนี้ จะเป็นเรนเดียเบลนะครับ อันเนี้ยรู้สึกว่ายัง bug อยู่ ปกติตัวอาวุธกิจกรรมจะทำให้เราได้รับรางวัลของขวัญได้มากกว่าปกติ แต่ของพี่อ่ะมัน bug ก็คือพอโจมตีไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเนาะ รู้สึกว่าจะได้มาแค่อันเดียวนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยอาวุธมันมีทั้งหมด สาม อัน ในส่วนของตัวอาวุธเนี่ยถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะมีให้ซื้อตรงนี้ นี่ สองหมื่นสองพัน หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นห้าพัน สามอันนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ซื้อเนี่ยมันก็มีแจกฟรีด้วย ซึ่ง login สะสมถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยมันจะได้ฟรีไป แต่ว่าถ้าซื้อเนี่ย เวลาตีกล่องมันจะได้รางวัลเยอะกว่าปกติเว้ย แต่ว่าของที่พี่มีเนี่ยกระดิ่ง กระดิ่งเรนเดียร์เนี่ยมัน bug อยู่ ก็คือโจมตีไปไม่ได้เงิน นี่เห็นไหม โจมตีไปไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ซึ่งไม่รู้ว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นจากการที่เพราะเป็นอาวุธ partner หรือว่าตัวอาวุธจริงๆมัน bug เหมือนกันเว้ย แต่ว่าเอฟเฟกต์การโจมตีพี่ว่าสวยนะ มันเหมือนกับว่า เนี่ยเป็นตัวเรนเดียร์หมุนๆๆเสร็จปุ๊บแล้วก็พุ่งไปเป็นน้ำแข็งเนาะดูดีดูดี ดูดีมีสไตล์ แต่ไม่ได้แต้มไม่มี damage ด้วย <laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วกันเผื่อเขาอาจจะแก้ในอนาคตก็ได้ ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือเปล่าไง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกับอาวุธอื่นบ้างดีกว่า เอาเป็นโค้ดเบสแล้วกันเนาะสับรัวๆ อ่านี่โจมตีเข้าแล้วได้ทีละหกสิบกว่าๆนะครับต่อหนึ่งครั้งแต่ถ้าจากที่พี่เล่นกิจกรรมก่อนมาถ้าจำไม่ผิดนะ หลังๆมันจะได้น้อยลงเรื่อยๆเว้ยช่วงแรกได้เยอะแล้วพอประมาณแบบตีไปสักยี่สิบนาทีมันจะเริ่มน้อยลงแล้ว เดี๋ยวพี่ลองอาวุธอื่นดิ ลองเอาเอานี้ใหม่ดิพี่คาใจว่ะเลนเอ้ยเรนเดียเบลกระดิ่งเรนเดียเนี่ย อืม เหมือนจะไม่ได้ว่ะเหมือนจะไม่ติดไม่โดน damage ด้วยนะ มัน bug เหรอเขาน่าจะเขียนโค้ดผิดหรือเปล่า เป็นไปได้ เนี่ยมันไม่โดนอะไรเลย damage ก็ไม่ขึ้นด้วย พี่กลัวสมมติสมมติคนอื่นเนี่ยเก็บแต้มไปหกหมื่นห้าแล้วซื้อนี้มาแม่งไม่ได้แต้มเหมือนกันนี่คือ fail นะเว้ย เอาไปแลกเศษสีรุ้งได้สองอันเลยนะ เดี๋ยวลองใช้อันอื่นสิซอมบี้สตาร์ป่ะ อ่ะเหมือนเดิมหกสิบห้านะครับ หกสิบห้าน้อยจัดเลย <laughs> ประเด็นคือเราต้องฟาร์มกี่ทีเราไม่รู้ไง เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะลองมาสรุปแบบว่าลองฟาร์มให้หมดแล้วกันว่าหนึ่งวันจะได้เท่าไหร่ โดยที่ไม่ใช่เป็นตัวอาวุธกิจกรรมเนาะเพราะอาวุธกิจกรรมที่พี่มีมัน bug อยู่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีด้วยนะครับ เอ๊แต่พี่จำได้ว่าตัว รู้สึกตัว login มัน มันแจกอาวุธอยู่นะขอดูแป๊บนึง อันนี้คือมันจะมีให้เราซื้อหกหมื่นห้า แต่กลัวซื้อมาแล้ว bug จังเลยแต่ถ้า login ฟรีนี่มันรอกี่วันวะ game pass ใช่ไหม เอ๊ะ game pass มัน ถ้าเติมห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux อะรู้สึกจะได้อาวุธด้วย แต่ว่าต้องเลเวลเท่าไหร่วะเลเวลสิบป่ะแต่ที่แน่ๆถ้าใครเติมเนี่ยมันได้ตัวลุงรวมๆจากฟรีด้วยสามตัวเลยนะ อ่านี่เลเวลสิบได้อาวุธด้วย ถ้าใครเติมเนาะแต่พี่จำได้ว่ามันมี login ด้วยนี่หว่าเดี๋ยวนะ login สะสมรายวัน เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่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  login สิบสี่วันได้อาวุธด้วย แต่ว่า login ยี่สิบเอ็ดวันก็ได้อาวุธเหมือนกันนะ เนี่ยใช่ไหม เขากวางเรนเดียร์ พี่ว่าใช่วะ แต่ยี่สิบเอ็ดวันกิจกรรมมัน มันก็เสียโอกาสไปเยอะอยู่นะ ถ้าเราฟาร์มเองประมาณ สามถึงสี่ วันก็น่าจะได้อาวุธแล้วปะถ้าอิงจากตอนฮาโลวีนอะ ก็สรุปในเรื่องของอาวุธนะครับ เอาเป็นว่ามันมีน้องที่คอมเมนต์ถามจากคลิปที่แล้วอะแต่ว่าคอมเมนต์ใน map The Force เนาะถามว่าตัวอาวุธกิจกรรมมันได้เท่าไหร่ ตอนนี้พี่ไม่สามารถตอบได้นะครับ มันบั๊กอยู่ แต่ถ้ามันปลดบั๊ก เอ้ยมันแก้บั๊กเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ขอทำการฟาร์มไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมาสรุปด้วยว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีในการฟาร์มกล่องจนหมดนะครับ ระหว่างที่กำลังฟาร์มก็ขออนุญาตฝากโฆษณาร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยละกันเนาะ Bew PaKorn ช็อปร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง ซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น นอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆอีกด้วย มีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละคร และยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเอง อย่างเช่นเกม อาร์ โอ วี โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆ ก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ นี่หลังจากที่พี่ได้ฟาร์มมาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จาก หกสิบห้า เนาะ เริ่มเหลือ สามสิบ กว่าๆแล้ว อ่ะ สามสิบหก แล้ว คือมันลดลดลงเรื่อยๆเว้ย จนถึง max limit ที่จำกัด หนึ่ง วันว่าคุณจะหาได้เท่าไหร่เว้ย ถ้าพี่เดานะ ตอนตอนหลังๆแม่งเหลือแบบเหลือแค่ประมาณ ห้า เหลือแค่ สิบ อะไรประมาณนี้ด้วย อ่ะ อย่างมากก็มีแบบโผล่มา สี่สิบ ต้นๆนะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อะไรงี้บ้าง นี่ ตอนนี้เหลือแค่ ยี่สิบ กว่าแล้ว ลดอย่างไว <laughs> ลดแบบรวดเร็วมากๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ตัดข้ามไปตอนจบเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลารวมๆเนี่ยจากที่พี่อัดคลิปมานะ เกือบชั่วโมงได้ทั้งหมด สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบเก้า มีใครได้มากกว่าไหมก็ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ ซึ่งจากที่พี่ดูอ่ะมันประมาณ สาม วันถึงสี่อ่ะประมาณ สี่ วันอ่ะได้ปลดอาวุธ อันนี้พี่ก็ตีไปประมาณ เก้าร้อย กว่ากล่องเลยนะ อาจจะมีเลยไปหน่อยบ้าง แต่ก็รวมๆก็ประมาณสัก แปดถึงเก้าร้อย อ่ะ ใช้เวลาไปประมาณ หกสิบ นาที ถ้ารวมเมาส์มอยก็ตีไว้สัก ห้าสิบ นาทีอ่ะ กิจกรรมแอบนานอยู่นะ แบบนานเลยแหละ แต่ก็สรุปรวมๆก็ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ ถ้าใครว่างก็มา เอ เอฟ เค ได้นะครับ ซึ่งจากที่พี่อ่านข้อมูลใน Discord เนี่ยเขาบอกว่ากิจกรรมมันยังบั๊กอยู่ทั้งเรื่องของความเร็วในการฟาร์มด้วย จำนวนในการฟาร์มอะไรเงี้ยมันก็เลยดูนานเนาะ หวังว่าตัวเกมจะมีการปรับและแก้ไขในอนาคตนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับอัปเดตในวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าใครมีเวลาเสียสละมาได้สักวันละหนึ่งชั่วโมงก็ลองมาเล่นแบบนี้ก็ได้ แค่ล็อกอิน สี่ ชั่วโมงกันนะครับ ก็รับตัวลุงฟรีๆไปหนึ่งตัวเลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า